ฝ่ายรัฐบาลหรือโฆษกออกมาบอกว่าพรรคเพื่อไทยอย่ามโน ผมเสริมให้เลยนะครับชาติหน้าตอนบ่ายๆก็ไม่มีการยุบสภาหรอกจุกรู ฝ่ายรัฐบาลเขาแถลงเนี่ยไม่ต้องห่วงครับไม่มีการยุบสภาเพราะอะไรเขาบอกเลือกตั้งใหม่เสียงบประมาณนะมาถามเรื่องการเมืองนะครับก็ปรากฏวันนี้ก็มีนะฝ่ายรัฐบาลหรือโฆษกออกมาบอกว่า นะพรรคเพื่อไทยอย่ามโน ชาติหน้าตอนบ่ายๆก็ไม่มีการยุบสภาหรอกอย่ามโน นะครับอย่ามโนว่า นะรัฐบาลนายกจะอยู่ไม่ถึงประชุมเอเปก นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ นะรัฐบาลของเรานี่ มีใบหน้าที่มีความอดทนสูงอยู่แล้วเราไม่ใช่คนหน้าบาง นะครับเนี่ยฝ่ายรัฐบาลเขาแถลงเนี่ยไม่ต้องห่วงครับไม่มีการยุบสภาเพราะอะไรเสียดายงบประมาณ เนี่ยผมฟังจากฝ่ายรัฐบาลเนี่ยฝ่ายโฆษกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะข่าวจริงข่าวเท็จไม่รู้เขาบอกว่า นะเพื่อไทยอย่ามโนว่าจะมีการยุบสภา ผมเสริมให้เลยนะครับชาติหน้าตอนบ่ายๆก็ไม่มีการยุบสภาหรอกนะจุกรูรัฐบาลของเราเป็นไม่ใช่รัฐบาลหน้าบางแต่เราเป็นรัฐบาล หน้าตาอดทน นะครับเพราะนั้นไม่มีการยุบสภาสบายใจได้เขาบอกว่าเสียงบประมาณ ยุบสภาทำไมเราอยู่กันจนครบเรียบร้อยนะครับนี่คือ คนของฝ่ายรัฐบาลเขาแถลงข่าววันนี้ผมก็ฟังแล้วไม่รู้จริงหรือเท็จ นะครับ นะเขาบอกว่านะถ้าเลือกตั้งก็เสียงบประมาณ นะครับนะ นะครับนะเลือกตั้งใหม่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น นะคนกลุ่มเล็กๆน้อยๆก็อยากจะให้มีการเลือกตั้ง นะกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยจริงหรือเปล่า นะครับ พี่น้องประชาชนคิดดูนะครับว่าการยุบสภาเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง นะสมมุติว่าหมื่นล้าน นะแต่ถ้าเกิดลุงตู่ยังอยู่ต่อไปเนี่ยประเทศชาติจะมีความเสียหายเท่าไหร่หรือไม่อย่างไรหรือจะเจริญก้าวหน้าพี่น้องว่ายังไงถ้ารัฐบาลอยู่ต่อเนี่ยเสียหายเกินหมื่นล้านไหม นะหรือว่าประเทศจะเจริญก้าวหน้า นะ แล้วถ้าเลือกตั้งใหม่เนี่ยเสียงบประมาณแค่สักหมื่นล้านเนี่ยมันเล็กน้อยหรือเปล่า นะครับสมมุตินะครับนี่ประชาชนเลือกเอาว่า นายกอยู่ต่อประเทศชาติเสียหายมากกว่าหรือเปล่า นะ นะครับนะหรือว่าประเทศเจริญก้าวหน้า นะค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งเนี่ยน่าเสียดายไหม นะครับน่าเสียดายบางคนบอกไม่น่าเสียดายเลยเพราะถ้าเลือกตั้งใหม่เราได้นายกคนใหม่ประเทศเราก็เจริญ เศรษฐกิจก็ดีทุกอย่างก็ดีบ้านเมืองเจริญก้าวหน้า บางคนก็บอกยาเลยครับเสียดายเงินที่ใช้ในการเลือกตั้งวันนี้ทางรัฐบาลเขาว่าอย่างนั้นนะเขาบอกเลือกตั้งใหม่เสียงบประมาณยอมเสียไหม ยอมไหมครับ นะอยู่ต่อไปเสียเป็นแสนล้านมากกว่า นะครับ อยู่ต่อไปว่าไป นะครับนี่ก็แสดงความคิดเห็นกันนะครับเนี่ยสบายสบายรายการเรามันมีทั้งเรื่องกฎหมายเรื่องการเมืองเรื่องดราม่า นะครับเรามีหลายอย่างนะครับรายการของเรานะครับ นะครับ ถ้าเลือกตั้งใหม่จะเอาใครมาเป็นนายกล่ะ นะถ้าผมไม่เป็นแล้วใครจะเป็นอ๋อนะครับ นะครับว่ากันไป นะ นะครับนายกไม่ลาออกหรอกเพราะว่า นะเป็นคนที่หน้าที่มีความอดทนนะแกไม่ออกหรอกยังไงแกก็ไม่ออก นะครับ นะเนี่ยการเมืองวันนี้พรรคประชาธิปัตย์บอกว่าจะส่งผู้การแต้ม ลงหลักสี่เพราะว่าเห็นคะแนนเมียศิระเหลือ 7-8 พัน พลังประชารัฐกำลังย่ำแย่ใช่หรือไม่ ประชาธิปัตย์บอกนี่แหละครับส่งพี่แต้มครับ นะพี่แต้มนี่ก็เพื่อนผมเนี่ยครับ ส่งพี่แต้มลงเขตหลักสี่เลยเพราะอะไรเสี้ยนหนามศิระไปแล้วเมียศิระได้ประมาณ 8-9 พันเอง นะพี่แต้มบอกคราวที่แล้ว กูได้หมื่นกว่า 15,000 16,000 คราวหน้านี่นะ กูจะเป็นสสเขตหลักสี่ นะครับแทนศิระแล้วนะครับ วันนี้ก็ประชาธิปัตย์ประกาศเลยผมดูข่าวบอกเฮ้ยนี่พี่แต้มนะเอาเลยเอาแต้มลงเลย เขตหลักสี่คราวก่อนนี่แต้มได้มา 15,000 16,000 คราวหน้านี่กะชนะ เพื่อไทยเลยนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าพี่แต้มจะได้เป็นสสไหม นะครับนะครับนี่ก็พรรคพวกกันสนิทเลยนะครับ อุดมการณ์ทางการเมืองก็ว่ากันไป นะครับ นะแล้วก็ประชาธิปัตย์เรื่องไอ้ส่งคนลงผู้ว่ากทมดร.เอสุวัชชีอะไรเนี่ย ชื่อก็เรียกยากเหมือนกันดร.เออธิการสจล.โดนกรรมาธิการปปช.ของเสรีพิสุทธิ์ เล่นงานอยู่ตรวจสอบว่า ร่ำรวยผิดปกติหรือไม่ ตอนนี้ก็คะแนนก็ตกลงไป เพราะโดนการตรวจสอบว่าร่ำรวยเอ้ยจากเดิมมี70กว่าล้านเฮ้ยทำไมเพิ่มมาตั้งเยอะ นะ นะตั้งเยอะตั้งแยะ นะครับ เพิ่มมาตั้งเยอะตั้งแยะ 2-3 ปีทำไมเงินขึ้นมาเยอะเป็น300-400 ล้านเอามาจากไหน นะดร.เอนะอดีตอธิการสจล.ตอนนี้ก็เริ่มหงอยนะครับก็บอกว่าก็ได้ผมได้เมียรวยทรัพย์สินก็เลยเพิ่มมาจาก70กว่าล้าน 3-4 ปีก็กลายเป็น การเท่าไหร่ครับ การเกือบ400 ล้าน300 กว่า นะครับนะก็ตอนนี้พอโดนร้องเรียนเรื่องร่ำรวยผิดปกติมีคนไปร้องไปอะไรต่างๆคะแนนเสียงก็เริ่มแย่ลงมา พี่เอก็เลยต้องไปยื่นที่ปปช.ตรวจสอบตัวเองเลย นะครับแล้วก็บอกว่าโดนกลั่นแกล้งจากกรรมาธิการปปช.ใช่หรือไม่จริงหรือเปล่า กรรมาธิการปปช.เขาก็บอกว่าเขาก็ทำไปตามหน้าที่ นะ เขาก็บอกเขาทำตามหน้าที่ ไม่ทำผิดจะกลัวอะไรล่ะครับพี่เอ พี่เอไม่ได้ไปโกง นะสมัยเป็นอธิการไม่ได้โกงใครไม่ได้โกงจัดซื้อจัดจ้างไม่มีตอนพี่เอไม่ต้องกลัวตอนนี้พี่เอเริ่มหงอยๆนะครับตอนหลัง แรกๆนี่มาแรงแล้วครับหลานไอน์สไตน์ นะออกตัวแรงล้อฟรีเลย โดนครับ นะ โดนสังคมตรวจสอบเอ้าตายแล้วครับ ตกลงว่าพี่เอนะครับ เรียนกับหลานชายไอน์สไตน์หรือเปล่าทำไปทำมาไม่ใช่แล้วครับ นะโดนพี่เอเนี่ย สมัยก่อนก็เป็นครูบาอาจารย์นะครับอบรมสั่งสอนคนอื่นพอลงการเมืองเนี่ยมาโม้มาอะไรต่างๆนี่เสร็จเลย นะเริ่มตั้งแต่ไอสไตล์อะไร นะครับ นะก็ดูกันต่อไปนะครับว่าก็มีข่าวว่าจะเปลี่ยนตัวพี่เอ นะผู้สมัครกทมประชาธิปัตย์เขาบอกว่ามันยังไงไงล่ะครับไม่มีการเปลี่ยนตัวพี่เอยังคงเป็นผู้สมัครของประชาธิปัตย์ในการเป็นผู้ว่ากทมเขาว่ากันไป การเมืองไม่มีอะไรครับชัชชาติยังเบอร์หนึ่งอยู่ นะครับชัชชาติยังเบอร์หนึ่งอยู่นะครับคะแนนยังนำอยู่ นะครับนะแล้วก็มีดร.ยุ้ย กรรมการผู้จัดการของเสนา ดีเวล็อปเมนต์ นะครับก็อยู่ในทีมของดร.ชัชชาติ ดร.ยุ้ยก็ไม่ใช่ใครแล้วครับก็ลูกสาวของลูกความผมเองเนี่ย นะเจ้าของตัวจริงเศรษฐีหมื่นล้านเนี่ยครับบริษัทเสนาดีเวล็อปเมนต์เนี่ยก็เป็นลูกความผมเป็นที่ปรึกษาท่านประธาน นะครับ ก็ทำคดีให้กับเสนานี่อยู่หลายคดีครับดร.ยุ้ยนี่ก็เป็นคนเก่งครับ นะ จบปริญญาเอกนะเป็นอาจารย์สอนถ้าจำไม่ผิดที่จุฬานะเป็น MD เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของเสนาก็มีความรู้ทั้งเรื่องบัญชีเศรษฐศาสตร์ นะครับแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรวะเรื่องที่อยู่อาศัย เพราะเป็นกรรมการของบริษัทเสนาบริษัทเสนาบริษัทใหญ่นะมีคอนโดหมู่บ้านเยอะแยะที่ดงที่ดิน ซึ่งผมเองก็เป็นที่ปรึกษาของบริษัทเสนา นะครับก็ยินดีนะครับที่ลูกชายท่านประธานเนี่ย นะลูกชายท่านประธานเนี่ยก็มาลงสมัครอยู่ในทีมของดร.ชัชชาติดร.ยุ้ยก็เป็นคนเก่งนะ ทำตัวโลโปรไฟล์เรียบง่าย ไม่ใช้คำว่าอาจารย์ไม่ใช้คำว่ารองศาสตราจารย์หรือศาสตราจารย์แกใช้คำว่าพี่ พี่ยุ้ยนะครับก็เป็น นะจะมาเสริมทีมกับดร.ชัชชาติดร.ชัชชาติก็จบวิศวะ ดร.ยุ้ยนี่ก็จบทางด้านถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเศรษฐศาสตร์ นะครับก็ดูต่อไปว่าตอนนี้ทีมของดร.ชัชชาติก็กำลังแรง นะก็รักษาไว้ อย่าไปพลาดเข้าไปล่ะถ้าพลาดเข้ามาก็แล้วนะชิบหายกันเลยนะครับ นะครับ สภาล่ม17ครั้ง ค่าเสียหายเท่าไหร่นะครับคือจริงๆแล้วสภาเนี่ยล่มถึง17ครั้งสสสันหลังยาวไม่มาประชุมโดยเฉพาะสสรัฐบาลเนี่ย คนเหล่านี้เนี่ย นะ เป็นคนที่แย่มากกินภาษีแล้วไม่มาประชุมสภาโดยเฉพาะสสรัฐบาลรัฐบาลเป็นผู้บริหาร ตามระบอบประชาธิปไตยเนี่ยรัฐบาลต้องควบคุมเกี่ยวกับเรื่ององค์ประชุม เพราะรัฐบาลเป็นฝ่ายบริหารจะไปพึ่งพาสสฝ่ายค้านไม่ได้ บางคนบอกว่าอะไรสสฝ่ายค้านไม่มาร่วมประชุมมาร่วมประชุมก็ไม่กดบัตร ไม่แสดงตน นะครับนะและบางคนเป็นสว นะก็เป็นไงเสือกเข้ามายุ่งกับสภาผู้แทนราษฎร นะเป็นใครก็ไม่รู้ไม่อยากเอ่ยชื่อ เป็นสวแต่เสือกมาวิจารณ์สสคิดดูเนี่ยสสเนี่ยเขามาจากประชาชนแต่สวเนี่ยมาจากการจิ้ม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 ของใครครับ ของลุงตู่ลุงป้อม พวกคณะปฏิวัติคณะนั่นน่ะเป็นคนจิ้มมาแต่ดันมาเสือกวิจารณ์สส โดนประธานชวนด่าไปแล้ว ด่าแบบผู้ดีเลย นะอยู่สภาอยู่สวอยู่สภาสูงก็ไม่จำเป็นนะไม่ต้องมายุ่ง นะกับสส มันคนละสภา คือนะ ท่านชวนบอกว่าไม่ต้องมายุ่งเกี่ยว มันเป็นเรื่องของสสนะคุณอยู่เป็นสวก็นะอย่ามายุ่ง นะแต่ผมไม่อ่านนะคอมเมนต์ก็บอกว่าอย่าเสือก นะ ก็คือพูดง่ายๆอย่าเสือก นะครับผมไม่อ่านคอมเมนต์นะเนี่ยขออนุญาตใช้คำหยาบ ประชาชนก็บอกว่าอย่าเสือก นะครับไปอ่านคอมเมนต์มาผมไม่ได้พูดเองนะครับบางคนเขาบอกว่าไอ้สวนี่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอย่าเสอะ นะอย่าเสอะ มาสอนคนที่เป็นมาจากประชาชนอย่างแท้จริงคือสสเขาต้องไปหาเสียงเจอหมาก็ต้องไหว้หมาเจอเด็กก็ต้องไหว้เด็ก เจอคนขอทงขอทานก็ต้องไหว้เดินถนนแต่สวพวกนี้เป็นไง ไหว้อยู่คนเดียวครับลุงตู่กับลุงป้อมสองคน นะแทบจะกราบเท้ากราบบาทา ต้องเป็นคนใกล้ชิดสนิทสนมดูแลอะไรต่างๆลุงตู่ลุงป้อมถึงจะได้เป็นจิ้มมาจิ้ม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 มา250คนจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า นะประธานชวนท่านก็บอกแล้วไม่ต้องมายุ่งประชาชนก็แปลให้เลยก็คือว่าพูดง่ายไม่ต้องเสือก นะคือไม่ต้องไปเสือก นะครับแม่จะไปอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆนะจะไปเสือกอะไรกับเขาล่ะ คุณไม่ใช่มาจากประชาชนคุณมาจากการจิ้ม จริงไหมครับพี่น้องครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมาแชร์ด้วยจุกรู้ นะครับ นะครับเข้าใจนะ อย่านั่นเลยเสือกเฉพาะเรื่องตัวเองอะนะ ทุกวันนี้สวเนี่ยประชาชนเนี่ยเขาถามเนี่ยบางคนมันมีประโยชน์อะไร นะมีประโยชน์อะไรบ้างสวเนี่ยเขาถามมีไว้ทำไมนะครับก็ฝากไว้ นะจัดให้ไปเห็นด้วยไหมครับ